Hello สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง Favorite นะคะ ก็ถูกใจใช้แล้วกรี๊ดของอีฟเลยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่หมวดแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกเอ่อสกินแคร์ก่อนละกันนะ อันนี้นะคะที่ได้ลองใช้มา จุ้งอันนี้ค่ะคือของ SANA เองนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าค่ะ แบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ใหม่นะที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็วางขายอยู่ใน drugstore นะ มีทั้งวัตสันซูรุฮะ EVEANDBOY มาซูโมโตะแต่ว่าสูตร คิว เท็น อันนี้นะคะ มันจะไม่มีในวัตสันแต่ว่าที่ร้านซูรุฮะจะมี เฮ้ยจะบอกว่าสูตรนี้นะ คิว เท็น นะดีมากแบบมากๆเลยค่ะ
ล้างแล้วเนี่ยหน้ามันชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งตึงแล้วก็เอออีฟจะชอบใช้กับโฟมแบบว่าที่ทำฟองอะซึ่งเวลาที่ทำฟองแล้วเนี่ยฟองมันจะนุ่มละมุนแล้วแบบเวลาล้างหน้ารู้สึกแบบดีมากอะไรเงี้ยเออ
แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ หลอดหนึ่งสามร้อยกว่าบาทสามร้อยหกสิบบาทเองนะ แต่ถามว่าต่างจากไอ้สูตรธรรมดามากไหมคะ ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ เรื่องความนุ่มของโฟมความสะอาดอะไรเงี้ยเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ล้างแล้วรู้สึกว่าจะน่าจะนุ่มกว่าตัวอื่นนะคะ ตัวต่อมาค่ะ อันนี้แบบใช้แล้วชอบเลย รู้สึกแบบเฮ้ยตื่นมาแล้วมันดีมากแบบมันดีมันดีมากๆเลยนะคะ ก็คือมาสก์หน้านะคะของ Sk ทู นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือ facial treatment mask นะคะ ก็ข้างในค่ะมันก็จะเป็นตัวพิเทล่านะคะ เวลามาร์คเข้าไปแล้วเนี่ย ตอนแรกก็แบบเฉยๆอะเพราะว่าแผ่นมาร์คเขาจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ แบบมันจะไม่ค่อยเข้าพวกตามจมูกเท่าไหร่คือจมูกแบนนี่เองนะคะ มันแบบว่าไม่ไม่มีดั้งที่จะขึ้นมารับกับไอ้แผ่นมาร์กอะไรตรงนี้มันก็จะโบโบไปนิดนึงอะเออ แต่แต่ว่าก็มาร์กไปเรื่อยๆใช่ไหมก็ไม่ได้อะไรมากสักแบบสิบยี่สิบนาทีก็ดึงออกแล้วก็นู่นนู่นนู่นแล้วก็นอนไปนะคะ ตื่นมาอู้หูตื่นมาแบบหน้าดูอิ่มฟูแบบ bright ขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นแบบส่องก็ส่องกระจกอยู่นะแบบเฮ้ยเมื่อคืนใช้อะไรวะเมื่อคืนใช้อะไรแบบพยายามนึกนึกอ๋อเมื่อคืนมาร์คหน้า Sk ทู อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยประทับใจมากแบบตื่นมาคืนเดียวแบบเห็นผลเลยว่ามันแบบ ผิวหน้าแบบฟินมากนะคะ เพิ่งเคยลองใช้เหมือนกันก็ก็คิดว่าสงสัยจะต้องไปซื้อกล่องไซส์จริงแล้วนะ ดีมากๆเลย และสกินแคร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งเขียนบล็อกรีวิวไปนะ ก็คือของ Fresh เนี่ยนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือ Fresh ค่ะ Rose Deep Hydration Face Serum ค่ะ มันเป็นเซรั่มที่เอาไว้แบบว่าทาหน้าก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้นะคะ
คนที่ผิวมันเนี่ยเวลาเห็นคำว่า hydration อะไรเงี้ยจะกลัวกันใช่ไหมอีบอะตอนแรกที่ได้ลองเนี่ยก็กลัวเหมือนกันแบบเฮ้ยเราหน้ามันอะไรเงี้ยแล้วแบบหน้าเรามันจะเยิ้มไหมนะคะแต่ว่าพอได้ลองก็เลยค้นพบว่ามันเป็นการเติมน้ำให้ผิวนะคะมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าดูอิ่มดูฟูดูนุ่มลื่น smooth นะคะผิวมันจะให้ความเป็นแบบผิวมันจะเต่งมันจะฟูขึ้นเพราะว่ามันเติมน้ำให้ผิวนะคะ
ซึ่งคนผิวมันใช้ได้มันไม่ได้เป็นการเติมน้ำมันเข้าไปนะคะ นี่นะ เนื้อเป็นอย่างนี้ ค่ะเป็นใสๆแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะขึ้นชื่อของ Fresh เลยก็คือว่าเขาเป็นสกินแคร์ที่เน้นว่ามาจากธรรมชาตินะคะ
มันหอมมากแบบดีงามมากๆนะคะคนที่แบบเป็นสาวกดอกกุหลาบชอบกินกุหลาบอะไรเงี้ยคือตัวนี้อยากให้ลองนะคะไปลองดูก่อนก็ได้นะเพราะว่า บี เอ เขาก็ใจดีนะคะไปลองดูก่อนแบบไปลอง test ดูก่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแบบเนี่ยทาแล้วแบบโอ๊ยผิวนุ่มลื่น smooth มากๆนะคะ
แล้วก็อันมันไม่ทำให้ผิวอุดตันด้วยนะคะทุกคนมันเป็นการเติมน้ำให้ผิวต่อมานะคะอันนี้แบบน่ารักมุ้งมิ้งมากๆคือแน่ My Melody เองค่ะมันไม่ใช่หรอกมันแบบมีความน่ารักมุ้งมิ้งทายซิว่าคืออะไรอันนี้นะคะก็คือเป็นกล่องเก็บทิชชู่เปียกนั่นเองนะคะเวลาเปิดใช่ไหมแล้วก็กดตัวนี้ นี่นะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยแล้วก็ใส่ทิชชู่เปียกลงไปนะมันก็จะเก็บทิชชู่เปียกของเรานะคะไม่ให้มันแห้งอะไรแบบนี้
จริงๆแล้วมันมีทิชชู่เปียกมาให้ด้วยนะคะเป็นลาย My Melody แบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอีฟขี้งกนะคะยังไม่อยากใช้ก็เลยเอาออกไปก่อนแล้วก็เออเอาเอาทิชชู่เปียกที่มีอยู่เองที่บ้านแบบยี่ห้อง่อยๆแล้วเนี่ยนะมาใส่แทนไปก่อนนะคะซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันก็เออใช้วิธีการ เปิดตูดออกมาแบบนี้ นี่นะคะ
นะอันนี้ซื้อที่ บี ทู เอส นะคะน่าจะมีขายทุกสาขานะอันละสามร้อยห้าสิบบาท น่ารักอะต้องมี สิ่งต่อมานะคะเป็นอันนี้คือบอกเลยว่าใช้แทบทุกวันเลยนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือ อันนี้นั่นเองนะจ๊ะเป็นครีมกันแดดค่ะผสม makeup base นะของ La Femme ค่ะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็คิดว่าเออก็ก็กันแดดนะคะธรรมดาแต่พอใช้ไปใช้มารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะนี่นะคะเดี๋ยวจะ ตุ้งออกมาให้ดูแต่ว่าไอ้ตรงหัวปั๊มเนี่ยค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะบางทีกดแรงมันจะชอบแบบหกออกมาเยอะอะไรเงี้ย เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยนะคะมันจะให้ ให้ผิวที่ดูสว่างขึ้นอ่ะผิวมันจะดู bright ขึ้นนะคะแต่ว่าเออมันจะไม่ได้ขาววอกนะตัวนี้นะ นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยผิวมันก็จะดูกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้ติดทนทั้งวันกันน้ำกันเหงื่อนะคะแล้วก็แบบมันมีกลิ่นหอมมันอ่อน
เพราะว่าเวลาแบบแฟนมาใกล้ๆอะไรเงี้ย <laughs> ชอบบ่นว่าเหม็นครีมกันแดดนะคะเป็นบ่อยมากแฟนก็จะแบบหัวไม่อยากเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเลยแบบไม่อยากหอมเลยเพราะว่าเหม็นครีมกันแดดนะแต่ว่าอันเนี้ยเออเออกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นครีมกันแดดมันจะเป็นมีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆนะคะซึ่งไม่ไม่ใช่กลิ่นที่ฉุนมากนะคะถือว่ารับได้
แล้วก็ติดทนนานเป็น makeup base ได้ดีนะคะสามารถทาแป้งผสมรองพื้นทับได้เลยหรือไม่ก็เออใช้รองพื้นทับแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะอีว่ามันใช้แทน makeup base ได้เลยอะแบบมันดีอะเออแล้วก็ใช้ง่ายนะคะใช้สะดวกราคาไม่แพงมากนะประมาณแปดร้อยกว่าบาทสิ่งต่อมานะคะนี่เป็นสิ่งที่เลอค่ามากจริงๆแล้วใช้มาหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาแต่ว่าเพิ่งมารู้สึกอินในเดือนนี้อะไรเงี้ยอยู่ๆก็เพิ่งหยิบมาใช้บ่อยเหมือนกับว่าพอย้ายบ้านย้ายของมาแล้วแบบเฮ้ยเรามีอันนี้นี่นาเราเก็บไว้ตั้งนานอะไรอย่างงี้นะคะนั่นก็คือ cushion นะคะของอีฟแซงนั่นเองบอกแล้วว่าเลอค่ามากแค่ตลับก็ชนะเลิศแล้วนะคะอันนี้มันสวยมากหนึ่งเลยคือสวยมากแล้วก็เออข้างในเนี่ยแบบ มีความสวยและมีความดีงามมากๆนะคะ เนื้อฟองน้ำตรงนี้แบบก็นุ่มมากนิ่มมาก
สีที่ใช้นะคะเป็นเบอร์สองนะคะ มันจะมีเบอร์หนึ่งก็ใช้ได้เบอร์สองก็ใช้ได้นะคะ เบอร์สองเนี่ยจะธรรมชาติมากกว่านะคะ อย่างวันนี้ก็ใช้เบอร์สองอยู่ แล้วจะบอกว่า cushion ของอีฟแซงเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องคุมมันนะ แต่เวลาใช้แล้วเนี่ยผิวมันจะให้เป็น look แบบ luminous matte finish ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> แบบว่ามันจะให้ผิว matte แต่ว่าจะดูผ่องดูมีประกายดูไฮโซอะไรแบบนี้นะคะ ผิวมันจะดูแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคืออะไร <laughs> ผิวมันจะดูแบบมีความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะไม่ได้ฉ่ำวาวแบบงานเกาหลีที่แบบโอ้โหหน้ามันเงาเงาทุกอนูอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะให้ความ matte แต่ว่ามีความ glow glow ผ่องๆของผิวอยู่นะคะ
ฉะนั้นเนี่ยหน้าก็จะไม่ได้มันมากนะคะ และตัวนี้เนี่ยเออติดทนกว่าที่คิดไว้เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างบางนะ มันจะให้แบบปกปิดประมาณ light to medium อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเออเรื่องการติดทนอะไรเงี้ย เออมันมันอยู่ทนทั้งวันเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าคนหน้ามันมากๆอาจจะต้องเติมแป้งระหว่างวันสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าอีฟก็ผิวมันแต่ก็แบบไม่ไม่ได้ย้อยไม่ได้หยดเยิ้มอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นทั้งวันเนี่ยไม่ต้องเติมหน้าเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็โอเคมากๆเลย และตัวต่อมานะคะ เอาใจสาวหน้ามันกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือตึ้งอันนี้นะคะ แป้งคุมมันนะคะ สูตร Oil Control ของบาบาร่าเอง อันนี้เนี่ยอีพกติดกระเป๋าทุกวันเลยนะคะ คือเมื่อก่อนอะพกรุ่นเก่า พอมีรุ่นใหม่ออกมามาใช้รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุมมันดีกว่าตัวเดิมก็เลยพกตัวนี้แทนนะคะ มันเติมระหว่างวันได้ดีมากอะ
ไม่ทำให้หน้าเป็นคราบนะคะ เนี่ยแค่ปะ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 แค่เนี้ย นี่นะ นี่หน้าก็แบบกลับมานวลผ่องนะคะ สิ่งที่ชอบมากๆในแป้งตัวนี้ก็คือว่ามันไม่ดูแบบมันไม่ดู cakey มันไม่ดูแบบว่าโหแบบเวลาที่เราปาดแป้งไปถ้าแป้งที่เนื้อแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบเป็นแป้งๆเลยอะนึกออกไหมแบบเป็นผงๆเป็นแป้งๆเกาะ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 อยู่บนผิวหน้าเราอะไรเงี้ยแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะเริ่ม crack เริ่มเป็นคราบตามจมูกใต้ตาเริ่มเป็นริ้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกว่ามันเนียนแล้วก็แนบไปกับผิว มันจะไม่ cakey มันจะไม่หลุดออกมาแบบเป็นแป้งๆที่แบบเป็นริ้วเป็นคราบตามจมูกอะไรเงี้ยเออคือต้องลองอะ
อีว่ามันเป็นแป้งคุมมันตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะคะ ต่อมานะคะนั่นก็คือดินสอเขียนคิ้วนั่นเอง อีฟไม่ได้ favorite ดินสอเขียนคิ้วมาพักนึงแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มาเจอของ Mistine นะคะ อันนี้ชื่อ Five Brow Pencil for Men by Mistine for Men แต่แต่ชะนีอย่างเราก็ใช้ได้นะ
คือตอนแรกที่ได้มาเนี่ยไม่ได้สนใจใยดีอะไรเลยว่ามันจะ for men หรืออะไรก็ก็ใช้ใช้ไปนะคะแกะมาแบบพอลองสีแล้วก็รู้สึกว่าผู้สีมัน สีมันใช่ สีมันใช่กับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็น อมเทาๆหน่อยนะคะ เห็นไหมเอ่ย
สีมันใช่เลย มันใช่กับคนผมดำเลย มันเหมาะกับคนผมดำมากๆนะคะ มีใช้อยู่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้คิ้วเราโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนผมดำเนี่ยจริงๆแล้วก็หาดินสอเขียนคิ้วยากเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราใช้สีดำปื้ดไปเลยน่าจะดูแข็งมากแล้วก็ดูดุดูมันดูคมเกินไปอะแต่อันเนี้ยมันดูดิ มันยังมีความที่แบบเป็นเทาๆแล้วก็ยังเห็นเส้นขนคิ้วอันเป็นธรรมชาติของเราอยู่อะไรเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากเลย มันคือดินสอเขียนคิ้วที่สร้างมาเพื่อคนผมดำโดยเฉพาะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเออเขาเขียนว่า for men ก็คิดว่าผู้ชายส่วนมากผู้ชายจะผมดำกันไงใช้กันได้ทั้งสามีภรรยาเลยนะคะ แต่ว่าต้องเก็บให้ดีว่าเก็บให้ดีนะคะ เดี๋ยวแฟนหยิบเอาไปใช้เดี๋ยวจะยุ่งนะคะ ต่อมานะคะนั่นก็คือ blush on นั่นเองค่ะ blush on ในเดือนนี้ที่ชอบนะคะก็คือของ Golden Rose ค่ะ อันนี้เป็นเอ่อ powder blush soft and silky นะคะ เบอร์ที่สีที่ชอบมากมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเบอร์เก้า soft rose มีความละมุนนุ่มนะคะ ตามชื่อเลยนะคะ soft and silky แล้วก็
เออสีน่ะมันเป็นกลางอะเวลาใช้แล้วพอปัดออกมาแบบ มีความสวยงามแบบละมุนอะไรเงี้ย นี่นะคะ วันนี้หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวส้มอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้เมฆเยอะแล้วแบบมันเมฆเมฆมันลอยไปลอยมาอะไรอย่างงี้นะแสงอาจจะแบบเพี้ยนๆไปบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม มีความเกลี่ยง่ายเบลนง่ายปัดไปแล้วไม่เป็นปื้ดๆอะไรแบบนี้นะ
อันนี้ก็ไม่แพงค่ะ ราคาประมาณแบบสองร้อย สามร้อย บาทนะคะ แบบเขามีหลายสีมากนะคะ เยอะมากแบบเป็นสิบสีเลยไปลองเล่นดูนะคะ รุ่นนี้ดีมากต่อมานะคะเพิ่งสอยมาเมื่อกลางๆเดือนเองแล้วก็ใช้ไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าแบบมันเป็นรักแรกพบมากๆนะคะ นี่ก็คือ Too Faced นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้ Sweet Peach ค่ะ เป็น Eyeshadow มีทั้งหมด สิบแปด สีนะคะในนี้ ซึ่งเป็นโทนพีชค่ะ อันนี้นะ เนี่ยจะเป็นโทนพีชพีชสีชมพูพีชพีชแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เข้มๆนะคะ สามารถทำ smoky eye ได้
มีสีดำสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอมแดงๆน้ำตาลเหลืองๆนะคะ เป็นสีแบบมี shimmer มีทั้ง shimmer ทั้ง matte คือแบบมันเป็น combination ของสีแล้วก็ texture สีที่ดีมากๆนะคะเอ่อตัวสีเนี่ยอาจจะร่วงนิดหน่อยนะคะ มี fall out แบบเป็นผงๆบ้างนะ แต่ก็แบบไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แบบรับได้นะ ส่วนที่กรี๊ดมากนะคะนั่นก็คือ <sighs> มันหอมมากแบบแบบแค่เปิดมาก็ฟินแล้วนี่แบบกลิ่นดีมากกลิ่นหอมมากนะคะ แต่รู้สึกอีจะดมเยอะไปหน่อยนะแบบได้มาวันแรกนี่คือเปิดไว้แทบทั้งคืนเลยดมอยู่นั่นน่ะ
กลิ่นก็เลยจะจางลงไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันคือแบบกลิ่นลูกพีชหอมๆ เป็นแบบโอ๊ยทาไปก็มีความสุขไปตัวสุดท้ายกันแล้วค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ตอนแรกเดี๋ยวจะบอกว่าไม่เชื่อว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ แต่พอลองใช้ดูแล้วแบบ คุณพระนะคะมันคือตัวนี้เลยนะคะของแบรนด์ This Work Deep Sleep Pillow Spray นะคะ เป็นสเปรย์ที่ไว้ฉีดที่หมอนนะคะทุกคนที่นอนผ้าห่มหมอนข้างอะไรแค่ฉีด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 พรมพรมลงไปนะคะ
แล้วจะพบว่าคืนนั้นจะหลับสบายมากหลับปุ๋ยหลับแบบถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าจะแบบนอนไม่หลับจะเครียดจะตาค้างอะไรแค่ไหนนะคะฉีดลงไปค่ะพักเดียวนะเวลาเรานอนเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายมากแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเหมือนอยู่ในสปาแบบกลิ่นหอมมากนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามันมีสารสกัดจากพวกลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเวลานอนแล้วจะหลับสบายแล้วก็เวลาตื่นมาเนี่ยจะไม่งัวเงียนะคะแต่ว่าสำหรับอีฟเองเป็นคนที่ขี้เซามากนะคะก็จะมีงัวเงียบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ลุกได้นะไม่ไม่ได้ทรมานมากนะคะ
ตัวนี้มีขายใน Sephora ร้าน Sephora อย่างเดียวนะคะ จะไม่มีขายใน Sephora ออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปซื้อที่ Sephora Shop นะจ๊ะ หมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับของ Favorite ในเดือนนี้นะคะ มีทั้งถูกทั้งแพงปะปนกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็เป็นทุกอย่างที่เอามา Favorite ก็คือว่าใช้แล้วแล้วก็ชอบจริงๆนะคะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยรัก ใช้แล้วฟินใช้แล้วแบบ มันใช่อะไรอย่างนี้ก็เลยเอามาบอกต่อให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครมี item ดีๆ เจ๋งๆ เด็ดๆ อะไรคะแนะนำมาได้ค่ะ เดี๋ยวอีฟจะไปหามาลองบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิป Favorite นี้จนจบนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะ บ๊ายบายค่ะ